เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับ Toyota Vios Gen สาม โฉมสุดท้ายครับ คลิปนี้มีคำตอบผมจะมาแจ้งพี่ๆว่าทำไม Toyota Vios ถึงยังน่าใช้งานอยู่ในยุคปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถึงแม้ว่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ คนตามหาใช้งานรุ่นนี้โฉมนี้กันค่อนข้างเยอะนะฮะ มันดียังไงและก็มันคุ้มยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบใครอยากรู้ตามไปชมคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับ คลิปนี้อยู่กับ Toyota Vios ครับ รุ่นที่น่าใช้งานมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยในประเทศไทยนะครับ Vios คันนี้ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะฮะ เป็นรุ่นรองท็อปพี่ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นปีสุดท้ายก่อนเลิกผลิตนะครับ คันนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายด้วยนะครับคุ้มยังไงและน่าใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยความคุ้มนะฮะ ความคุ้มค่าเนี่ย Toyota Vios นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ เรื่องการใช้งานที่อึดถึกทนนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยแกร่งมากผู้ชมนะครับ และยิ่งเป็นได้และยิ่งได้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวที่มีการดูแล maintenance เข้าศูนย์ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าน่าใช้งานสุดๆนะครับ อะไร maintenance ไม่แพงนะครับ ไม่ยุ่งยาก ไม่จุกจิก และที่สำคัญผ่อนชิลๆในเรทฟรีดาวน์เขาถึงนิยมใช้งานกันนะครับ ออกต่างจังหวัดก็ได้นะฮะขับขี่ในเมืองก็ดีนะครับ รุ่นนี้เรียกได้ว่าครอบจักรวาลมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยตีคู่มากับ Altis นะครับกูรูหลายๆท่านนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารุ่นนี้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับโฉมนี้เป็น Gen สาม นะฮะรุ่นมิดรุ่นรองท็อปนั่นเอง ให้ฟังก์ชันตอบโจทย์กับการใช้งานอะไรบ้างแล้วก็คุ้มยังไงนะเดี๋ยวตามไปดูได้เลยนะครับ ไฟหน้ารุ่นมิดเนี่ยเขาได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยดีกว่าไฟ multi นะนะครับหนึ่งเลยนะครับส่องสว่างนะสว่างกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยหลอดไฟเสียหรืออะไรเนี่ยนะครับเปลี่ยนไม่แพงนะคุณผู้ชมนะครับและรุ่นใหม่ๆนะครับก่อนเลิกผลิตเนี่ยโฉมโฉมปัจจุบันเอ่อขออภัยนะโฉมก่อนเลิกผลิตเนี่ยนะครับเขาได้ไฟ daytime มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยสำหรับตัวมิดนะนะครับราคาไม่แรงนะคุณผู้ชมนะครับ Vios เนี่ยก็ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เขาไม่ใช่ Eco Car นะนะครับออกต่างจังหวัดก็ถือว่าประหยัดเลยครับขี่ในเมืองเนี่ยโอ้โหยิ่งตอบโจทย์กับการใช้งานแล้วก็ที่สำคัญไม่จุกจิกนะและคันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพนะฮะแล้วก็ดีทรงดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างทันสมัยอยู่นะคุณผู้ชม นะครับได้ปีใหม่ด้วยคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นโลคุณผู้ชมนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวเลยนะครับโคมไฟไม่มีรอยบุบรอยยุบนะฮะนี่เหลี่ยมสันคมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมแจ้งไปนะว่าฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับ เพราะหนึ่งเลยนะฮะพี่ไม่ต้องไปยุ่งยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาอะไรเสียเนี่ยไม่จุกจิกนะนะครับกระจกข้างก็ได้ปรับและพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะสีเดียวกับตัวรถ นะครับและล้อแม็กเนี่ยนะฮะล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยของเดิมจาก โตโยต้า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดิสเบรกนะครับรุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อมานะครับตัวยาริสโฉมใหม่ๆปีใหม่ๆเนี่ยดิสเบรกแค่คู่หน้าเองนะแต่ว่าตัว Vios เนี่ยเขาได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีมาครบๆความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับและคันนี้เนี่ยรัดมาพร้อมยางดันลอปนะฮะนี่ยางดันลอปนะครับดอกยางลึกๆแบบนี้เลยซีรีส์ยางขอบสิบห้านะครับได้เป็นขอบสิบห้านะคุณผู้ชมนะครับปียางนะครับได้ปียางสองพันยี่สิบสามเลยนะครับยางก็เปลี่ยนมานะครับได้ปียางสองพันยี่สิบสามนะครับไฟหน้าไฟท้ายของเดิมโรงงานแน่นอนคุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับคนนี้คันนี้ขอ คนมีรายได้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็ซื้อได้แล้วออกได้แล้วเหมาะที่จะเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากซื้อให้ลูกสาวลูกชายนะครับเอาไว้ขับขี่ไปเรียนนะครับหรือว่าไปทำงานนะฮะขับขี่ไปช้อปปิ้งได้หมดเลยขับขี่ออกต่างจังหวัดไปเที่ยวก็ได้นะนะครับตัวมิดเนี่ยไฟท้ายเนี่ยเขาได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์หกสิบปีนะฮะนี่ไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้คันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับกระจกเนี่ย part เดิมโตโยต้านะฮะ นะครับสำหรับการใช้งานนะหลายๆท่านก็อยากทราบแล้วนะครับว่า Vios เนี่ยการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมได้มีโอกาสลองขับมาตั้งแต่ไปรับมาจากลานเลยคันนี้นะครับขับขี่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันครับผู้ชม นะครับประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับไม่จุกจิกนะไม่ค่อยพังนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าพังเนี่ยอารมณ์อะไหล่ก็หาง่ายนะครับถึงแม้ว่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับอะไหล่หาง่ายมากผู้ชม นะครับ service maintenance ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่แล้วพี่ดูภายในนะ นะครับภายในรุ่นนี้เนี่ยคุ้มเพราะว่าได้เบาะหนังมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ภายในคุมโทนมาเป็นสองสีนะสีดำตัดสกับสี rose gold แบบนี้กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้เรียบร้อยนะครับกระจกข้างก็ปรับและพับไฟฟ้ารุ่นนี้มี traction control นะกันลื่นกันถลายให้เรียบร้อยกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับกุญแจไขเป็นกุญแจรีโมทนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับและเลขไมล์คันนี้แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู นี่นะครับ สตาร์ทรถให้ดูนะครับนี่ เลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสาม กิโลเมตรคุณผู้ชมคันนี้ไมล์น้อยปีใหม่ด้วยนะครับจอกลางนะครับรุ่นนี้เขาได้เป็นจอระบบทัชสกรีนนะฮะของเดิมจาก Toyota นะครับแล้วก็คันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ด้วยนะ นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ T-Link ได้ นะครับใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็ นี่เข้าเกียร์ R นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยมีเส้นกระยะให้ครบนะครับกล้องค่อนข้างชัดเลยคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Entry เนี่ยเขายังไม่มีหน้าจอให้นะผมถึงบอกไงว่าตัว Mid เนี่ยนะครับตอบโจทย์กับการใช้งานแล้วก็มีความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาด้วย นะครับผ่อนชิวๆนะครับมาเล่นตัว Mid เลยนะฮะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนเลิกผลิตพี่ได้โฉมล่าสุดเลยนะครับเล่มคู่มือ นี่นะครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับ นะฮะประวัติตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนพี่ซื้อกับบริษัทใหญ่ๆนะครับพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับช่างของเรามีการตรวจรถให้เรียบร้อยเป็นช่างจากภายนอกนะครับนี่ประวัติศูนย์นะครับเช็คเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับนี่นะใบประวัติศูนย์แน่นๆนะครับ นี่นะครับตัวบงตัวเบาะนะก็ไม่มีรอยขูดรอยเขียนรอยขีดรอยข่วนนะครับเบรกมือตรงกลางแบบนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะครับที่บังแดดก็ใหม่ๆนะคุณผู้ชมนะครับนี่ มีที่เก็บของให้นะครับน่าใช้งานนะน่าใช้งาน นะครับเอาออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ Vios นะฮะหลายๆท่านก็ตามหาไว้ใช้งานอยู่แล้วก็คันนี้สีขาวด้วยสีขาวเนี่ยเป็นสีที่นิยมมากที่สุดแล้วในประเทศไทยสีขาว นะครับหลายๆท่านก็ชอบสีขาวเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมันดูสะอาดสะอ้านเนาะนะครับดูสะอาดสะอ้านและพี่ดูภายใน เบาะเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับแค่ไม่มีพลาสติกแค่นั้นเอง นะครับพี่ได้สภาพนี้ไปนะครับคุ้มมากคุณผู้ชมนะครับ โครงสร้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนี่ ไม่นักนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลย นะครับโครงสร้างคันนี้นะฮะคุ้มมากนะครับแล้วก็ Vios เนี่ยดูแลไม่ต้องเยอะไม่จุกจิกนี่รอยคลิประบอดโรงงานยังอยู่ นะครับเป็นทุกบานนะโครงสร้างเกรด A แบบนี้นะครับเหมาะมากนะครับที่จะเอาเป็นรถคันแรกของใครหลายๆท่านนะครับด้านในเนี่ยก็พี่ก็จะเห็นนะว่ากว้างนั่งสบายนะครับกว้างนั่งสบายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงครับ คันนี้นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ แปดพัน นะ แปดพัน กว่าบาทนะ แปดพัน ต้นนะประมาณนี้ นะครับหรือใครอยากผ่อนน้อยลงสามารถดาวน์เข้ามาได้นะไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับนี่ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยเขาเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยและเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานที่อึดถึกทนเครื่องยนต์แกร่งนะครับไปได้แบบสมบุกสมบันเลยนะครับออกต่างจังหวัดนะหรือว่าขับในเมืองก็ประหยัดนะสำหรับ Vios นะครับ ค่อนข้างฮิตเลยนะครับตอนที่ยังไม่เลิกผลิตนะ Vios เนี่ยนะครับยอดขายเนี่ยก็มาเป็นอันดับต้นๆเลย นะครับนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงนะที่ดู นะครับคันหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะคันนี้สวยจริงๆนะครับไมล์เจ็ดหมื่นนะ นะครับนี่โอ้โห น็อตไม่มีแกะนะครับน็อตไม่มีแกะติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเหมือนพี่ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเลย ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ นะครับ ได้คันนี้ไปนะครับก็ผมแจ้งไว้แล้วนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่คุ้มค่า สุดๆนะ นะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งเล็กสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับ นะให้ Vios เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกทางเลือกของพี่ๆได้เลย นะครับใครสนใจทำยังไงนะฮะติดต่อผมเข้ามาได้ที่ contact ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะหรือจะ add Line ดีก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปกันนะครับว่า Toyota Vios คุ้มยังไงนะครับ หนึ่ง ราคาประหยัดจับต้องได้นะครับผ่อนเบาๆนะผ่อนชิวๆนะครับสองเครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับเครื่องยนต์แกร่งและสามประหยัดน้ำมัน นะครับประหยัดน้ำมันสี่ราคาค่อนข้างแข็งนะครับเวลาเราขายต่อนะนะครับก็จะสังเกตนะว่าเอ๊ะทำไม Vios ช่วงนี้ราคาถึงขึ้น นะครับราคาถึงขึ้นนะตอนนี้เพราะว่ารถเนี่ยหายากนะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรคนเนี่ยไม่ค่อยปล่อยกัน นะครับและสี่นะครับ maintenance ต่างๆเนี่ยถูกไม่แพงภาษีพรบก็ต่อถูก นะครับผมถึงบอกไงว่า ถ้าเทียบกับพวกยาริสอะไรพวกเนี้ยผมว่า Vios เนี่ย ดีกว่าใช้งานได้จริงแล้วก็คุ้มค่ากว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับผมท็อปธอร์ออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ